ตัณหานิโรโธ
พุทธวจนะฉบับฆราวาสชั้นเลิศ
เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา
หน้าที่ยี่สิบสี่
ตัณหานิโรธาอุปาทานะนิโรโธ
เรา ได้โภคทรัพย์ทั้งหลายโดยทางธรรมแล้ว
เพราะมีความดับแห่งตัณหา
ได้ยศพร้อม
จึงมีความดับแห่งอุปาทาน
ด้วยญาติและมิตรสหายแล้ว เป็นผู้อยู่นาน
อุปาทานะนิโรธา
รักษาอายุให้ยั่งยืนแล้ว
ภวะนิโรโธ
เมื่อตายแล้ว
เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน
ขอเราจงเข้าถึงสุคติ
จึงมีความดับแห่งภพ
โลกสวรรค์ นี้เป็นธรรม
ภวะนิโรธาชาตินิโรโธ
ประการที่สี่ อันน่าปรารถนา
เพราะมีความดับแห่งภพ
น่ารักใคร่
จึงมีความดับแห่งชาติ
น่าพอใจ หาได้ยากในโลก
ชาตินิโรธา ชรามรณัง
คหบดี ธรรมสี่ประการนี้แล
โสกะปริเทวะ
น่าปรารถนา
ทุกขโทมนัสสุปายาสานิรุชันติ
น่ารักใคร่ น่าพอใจ
เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล
หาได้ยากในโลก
ชรามรณะ
คหบดีธรรมสี่ประการนี้ย่อมเป็นไป
โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส
เพื่อให้ได้ธรรมสี่ประการ
สุปายาสังทั้งหลายจึงดับสิ้น
อันน่าปรารถนา
เอวะเมตัสสะเทวทัสสะ
น่ารักใคร่ น่าพอใจ
อสังคัสสะนิโรโธโหติ
หาได้ยากในโลก
ความดับลงแห่งความทุกข์ทั้งสิ้น
ธรรมสี่ประการเป็นอย่างไรเล่า
ย่อมมีด้วยอาการ
คือ หนึ่ง
ดังนี้
ศรัทธาสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยศรัทธา
บทสวด อภิชฌาสมุปบาท
สอง
อิธะภิกขเวอริยสาวโก
ศีล สัมปทา ความถึงพร้อมด้วยศีล
ปฏิจจสมุปปาทังเยวะ
สาม
อายุกัง
จาคะสัมปทา
โยนิโสมนสิโกติ
ความถึงพร้อมด้วยการบริจาค
ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกใน
สี่ ปัญญาสัมปทาความถึงพร้อมด้วยปัญญา
ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างนี้ ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียว
พระตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น
ดังนี้ว่า
ที่เหลือพวกเจ้าเท่านั้นต้องเป็นผู้กระทำกันเอาเอง
อิมัสมิง อิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มี
วันคืนล่วงเลยผ่านไปผ่านไป
สิ่งนั้นมี อิมัสมิงนาทังอิทังอุปัชติ
พวกเจ้ากระทำอะไรกันอยู่ จงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่น
เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น
ให้บริบูรณ์พร้อม
อิมัสมิงนามัง
ด้วยความไม่ประมาท
อิทังนะโหสิ
ตั้งอยู่ในศีล ในธรรมไม่เบียดเบียนกันและกันเถิด
เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งก็ไม่มี อิมัสมิงวิชานังนิโรชติ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ
เพราะความดับแห่งนี้
วันนี้คุณแม่หนิงสีวลีหรือคุณแม่อือ
สิ่งนี้จึงดับไป
ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้
ยะทิทัง
โอกาสหน้า
นันตังโหติ
มาต่อกันที่ พุทธวจนะฉบับฆราวาสชั้นเลิศหน้าที่ยี่สิบห้า
อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย
ค่ะ
จึงมีสังขารทั้งหลาย